อาซาก็ยี่สิบซีซีเช่นกันครับผม มองเห็นหน้าหน้าไหม โอ้โหยี่สิบซีซีนะครับ อาซา ครับผม สูตรนี้มีสองขวดนะครับผม มีสองขวด ขวดละยี่สิบซีซี ครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์จำหน่ายทางเขตตำบลแม่เล่อำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์เราครับ ศูนย์แปดสี่ สี่เก้าสี่ สองหกสามสองครับประกันสิริแสนครับสวนเกษตรมาแรง วันนี้จะ ทดลอง อีกอีกครั้งมีสองสูตรครับสองสูตรสูตรนี้เลย บริษัทของ เอ เอ็กต้า เซซามิน สูตรนี้ก็ ตอนเช้าเอาแค่นี้ก่อนพอประมาณ เดี๋ยวลงไปฉีดด้วยกันที่สวนส้ม
แบบใหม่ เริ่ม สาม เริ่มสามห้า ตัด ก็ไป ตกลง แห้งดอก ร่าง ร่างของระบาย มาแรงก็จะมา พอ
สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนชาว ยูทูบ และเพื่อนเพื่อนตามเพจ และเป็นเพื่อนทางเฟซทางไลน์นะครับเพื่อนเพื่อนทุก ชั้นระดับและเพื่อนเพื่อน ทางเฟซทางไลน์ เรามีเรื่องดีๆที่จะเล่าให้ เพื่อนๆฟังนะครับคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์กับชาวไร่ชาวสวนชาว พืชผัก ทุกชนิดนะครับการเพาะปลูก การลงแปลงปลูกไม่ว่ามันไม่ว่าดอกไม้ไม่ว่าส้ม โอ้ขาวแตงกวา ชมสวนได้นะครับผมนี่นะครับ เราได้ฉีดพ่น อัศวินนาโนครับ แล้วก็อาชา อาชา ไดโตซาน ไดโตซานนะครับผม ดูการกระตุ้นของออกดอกออกผลนะครับผม อาหารเสริมตัวนี้นะครับสรรพคุณของเขานะครับ เท่าที่เราเคยใช้มานะครับสรรพคุณของของของอาศวินนาโนกับไดโตซานนะครับผมพิษเขานะครับแตกแนว ครับผม จากเราฉีดของทุกยี่ห้อนะครับ ครับดูลูกส้มแล้วก็สวยสวยสดนะครับเราจะพาให้แตก กิ่งแตกก้านก้านแตกใบอ่อนและ กระตุ้นให้เจริญเติบโตของส้มและลำต้นกิ่งก้านและออกดอกออกผลนะครับผมได้ดีครับได้ดีได้ดี ในดีเลยครับผมยอมรับแล้วครับ <coughs> อาซาไดโตซานและ อัศวินนาโนนะครับผมดูได้นะครับ รู้สึกว่าแมงวันทองนะปกติก่อนฉีดก็หลังฉีดที่เราไม่ได้ใช้เลยอ่ะไม่ได้ใช้อาหารเสริมพืชตัวนี้ครับ แมงวันทองรู้สึกว่า จะ มีพอสมควรนะครับแต่ตอนนี้เราฉีดไปสองครั้งแล้วครับผม เราก็เลยเดินสำรวจทุกวันนะครับ ผลปรากฏว่าไม่มีนะครับ สำหรับแมงวันทองที่จะมาเรามาจะทึ่งทิ่มแทงลื่นหน่อยมาต่อยส้มนะครับแต่สุดยอดนะครับผมการออกดอกการเจริญเติบโตออกดอกเร่งดอกเร่งผลให้เราเนี่ยรู้สึกว่ากระตุ้นให้ออกดอก สุดพอได้นะครับสุดยอดนะครับผมดูดูลูกผลลูก แต่ละลูกแต่ละต้นนะครับดูได้ครับผม นี่ครับ อัศวินนาโนนะครับกับไดโตซานตัวนี้สองตัวนี้สุดยอดใช้ได้เลยครับผมพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับผม เรากระตุ้น เพิ่มผลผลิตเพิ่มน้ำหนักเพิ่มกระตุ้นให้ออกดอกและกิ่งก้านการเจริญโตของส้มให้ออกดอกออกผลนะครับผม นี่ครับทุกส่วนของร่างกายของพืชพืชพันธุ์เราครับไม่ว่ามันไม่ว่า สับปะรดไม่ว่าส้มโอไม่ว่ามันไม่ว่าดอกไม้ไม่ว่าพืชผักนะครับผมทุก พืชผลใช้ได้หมดเลยครับผม ดูนี่ดูเห็นดอกไหม การออกดอกออกผลนะครับผมเนี่ยดูได้นะครับผม จะเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหม ครับ บริสุทธิ์ผุดพองครับผม ใช้ได้เลยนะเห็นไหม มันออกดอกออกผล นะครับ สุดยอดครับ อัศวินนาโนกับไดโตซานนะครับ นี่ครับ ดังอย่างอย่างที่เข้าเขาร่ำลือกันพูดกันมา เนี่ยนะครับเรามีเป็นอาชีพเสริมของเราได้นะครับเป็นอาชีพอาชีพเสริมเป็นอ่าการ การโฆษณาใช้แล้วบอกต่อบอกบุญบารมีให้กับคนอื่นเขาได้ใช้แบบเรานะครับผมแล้วเป็นเครือข่ายและเป็นรายได้เข้ากระเป๋าเราอีกส่วนหนึ่งได้นะครับผมการทำธุรกิจ